สวัสดีค่ะ เพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาตามคำขอนะคะ นี่คือบ้านน็อคดาวน์นะคะ บ้านน็อคดาวน์ที่ราคาแบบเบาๆ แล้วก็เหมาะสมมากๆนะคะ หลังนี้นะ มีแต่คนเข้ามาจอดถามเยอะมากๆค่ะเพื่อนจ๋า
สวยมากสวยมาก หนึ่งนาทีขอให้เรามีความสุขสูดอากาศที่บริสุทธิ์เต็มที่นะอูแม่ก้อยว่าโชคดีของชีวิตละทุกคน จริงนะแม่ก้อยขอยืนยันเลย นี่
ออกหลายดอกแล้ว
เห็นนะ ออกได้ดอกแล้วน้องทันตะวันคนสวย อรุณสวัสดิ์เช้าที่สดใสนะคะทุกคนมาเก็บบรรยากาศที่สวนเรียวๆให้เพื่อนๆดูเลย อยู่ไร่นาแบบแม่ก้อยเลย นี่โหสวยมากสวยมาก กินข้าวเย็นกันนะคะเพื่อน สวัสดีค่ะ เพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกคนวันนี้คุณยายแม่ก้อยมาบ้านนะคะ
อ่ามืดจะใจหายัน
นี่มาบ้านแม่ก้อยก็มาถ่ายเรียวๆให้เพื่อนๆที่ติดตามแม่ก้อยใน Facebook นะคะ หรือ YouTube นะคะ ดูเลยนะคะทุกคน ไปรับคุณยายมาจากที่โคราชค่ะ มานอนนากันค่ะนี่เย็นแล้วก็มาเก็บบรรยากาศท้องไร่ท้องนาบ้านไร่บ้านนาให้เพื่อนๆรับชมนะคะ ทุกคน นี่ โอ้โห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 น้องกิ้วนี่ผู้สาว
โด่งมาตรงนี้
ว้าววันนี้ค่ะ คุณยายนะ มาสวนบ้านแม่ก้อยนะคะ วันนี้เรา ทำตำอะไรนะคะแม่น้ำพริกมะขามมีอะไรมานะคะ
พริกมะขาม
บอกเพื่อนๆที่มีอะไรบ้าง อือ
กุ้งแห้ง
กุ้งแห
ห้มูบด
ง หมูบด
กระเทียมพริกขี้หนู
กระเทียมพริกขี้หนู
กะปิ
กะปิ อ่า แล้วก็มีมะขามเนาะต้องเป็นมะขามอ่อนนะ
มะขาม มะขามอ่อน
จะดีมากๆเลย ถือว่าทำยากจริงๆทุกคน
มันหลายขั้นตอน
อืมเฉพาะเฉพาะวัสดุอุปกรณ์
เยอะ กุ้ง
<laughs> เราเราหมดไปโอ้โหเกือบน่าจะ
ร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาทแล้วอะอืมแต่ขอบอกอร่อยมากทุกคน นี่ดูซะก่อน คุณยายมาจากโคราชค่ะแม่ก้อยรับมานอนนามาเที่ยวสวนนะทุกคน มาอยู่บ้านไร่บ้านนาบ้านสวนกันค่ะ นี่ บ้านของเราค่ะทุกคน เนี่ย มะขาม <laughs> ใหญ่มากทุกคน คุณยายก็โอ้คุณยายผัดแล้วอะค่ะทุกคนค่ะขาม นี่เราใช้เตาถ่านด้วยนะคะ บรรยากาศบ้านไร่บ้านสวนบ้านนาเลย แล้วเราจะผัดอีกนานไหมคะคุณแม่คะ
เออนานค่ะ
นานเลย
เราจะเข้าที่
จนกว่าจะแบบจะสีแบบสีส้มๆเลยอะเนาะ
อืม
สีส้มๆเลยนะไม่ได้จะผัดยังไงอืม
เดี๋ยวนี้ไม่ได้เคี่ยว
อืม เอาเคี่ยวก่อนนี่ทุกคน นี่ยายแม่ก้อยมาจากโคราชเลยยายอ้วนนะคะ นี่ ดูซะก่อนอากาศ บ้านสวนบ้านไร่บ้านนา นะคะ โอ้ นี่เห็นไหม ชื่นใจเลย พาคุณยายมานอนนามากินข้าวแรงมาชมดาวค่ะทุกคน นี่ ที่จริงมีน้องหมาน้อยด้วยแม่ก้อยเพิ่ง เอาน้องหมาน้อยเข้าเข้าบ้านเข้ากรงไปนะคะทุกคน ก็เพิ่งถมตรงนี้ใหม่ยังไม่ได้อัปเดตให้เพื่อนดูเลยค่ะนี่ด้านข้างเราเติมดินใหม่เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยสีน้ำตาลเนี่ย ที่จริงน้องจะพ่องไปเป็น เป็นขาเลยแหละ เติมดินใหม่ลงมาอีก แล้วก็ เติมดินตรงนู้นนะคะเพิ่มที่ปลูกผัก นี่ต้นตาลคู่ตอนเช้าค่ะทุกคน แล้วก็นี่บ้านในสวนสวยๆค่ะ บ้านน้อยๆในสวนนะคะ ราคาสามารถจับต้องได้ค่ะทุกคน <laughs> ยังยังมีเพื่อนเกษตรที่น่ารักหลายท่านนะชมคลิปบ้านในสวนแม่ก้อยนะแม่ก้อยคะ ที่ทำอยู่ตรงไหนนะคะมีเต็นท์ด้วยที่จริงเต็นท์อยู่ด้านล่างค่ะ ยกขึ้นไปด้านบนเนื่องจากฝนตกเมื่อนะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะฝนตกมากเลยอ่ะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้นอนไม่ได้นอนในเต็นท์เลยอ่ะเลยยกเต็นท์ขึ้นมาข้างบนอ่ะโอ้โหทีก็เคลื่อนย้ายได้เนาะ นี่ปอถึงก็เริ่มโตแล้วทุกคน นี่แม่ก้อยคะเก็บบรรยากาศที่นาที่สวนให้ดูหน่อยค่ะตอนเช้าๆอยากมาอยู่สวนอยากมาอยู่ไร่นาแบบแม่ก้อยเลย นี่โอ้โหสวยมากสวยมากคุณยายอ้วนนะคะแม่ของแม่ก้อยค่ะ ท่านทำ คือคุณแม่แม่ก้อยน่ะแกทำน้ำพริก มะขามอร่อยมาก พอพอยายเรามาเราก็จะมีการหลอกล่อให้ยายของเรา ตำผัดน้ำพริกมะขามให้กินค่ะทุกคน นี่เขาจะเป็นรสยังไงคะ จะเป็น
ออกหวานออกเผ็ดออกเปรี้ยว
ออกหวานออกเผ็ดออกเปรี้ยวได้เลยคืออร่อยอ่ะเพื่อนๆนี่หอมนะ ให้ดูใกล้ๆให้ดูใกล้ๆ
ไทยไทย
อืม อ่า
ทำไม่แหลก
อืม พี่โกกิก็กวาดบ้านกวาดเฮือนแล้วค่ะ ผู้สาวหน่อยของเรากวาดเฮือนแล้ว ตรงนี้ตรงนี้ ชมใหม่นะ
จริงๆมัน
บ้านสวนแม่ก้อยพาทำไปย้อนดูคลิปเก่าๆได้เลยนะเดิมเขาจะเป็นคลองแทรกเข้ามานะเพื่อนๆนะนี่เราเติมดินเข้าไปเลยอะภาษาอีสานเนี่ยเราไปจกไปจกดินตรงนู้น เติมมาเป็นฐานเพราะเพราะดิน ฐานเนี่ยต้องเป็นดินเหนียวไงแล้วเราเราก็ให้ เขามาถมดินเพิ่มนะคะทุกคนเพิ่มเพิ่มดินใหม่หน้าดินใหม่เพื่อปลูก
สี่สิบรถ
สี่สิบรถค่ะเพื่อนๆ นี่
เด็กชอบนุ่นนู้นชี้อยู่นู้น
เออเด็กชอบเด็กชอบ เสียง นี่เด็กลูกเด็กเล็กแดงผู้เฒ่าผู้แก่นี่เห็นสวนแม่ก้อยนี่ต้องได้แบบว่าเขาเรียกอะไร ต้องได้เอากล้องวิดีโอมาถ่ายรูปถ่ายภาพไว้เลยนะ เป็นที่ที่สวยมากๆแล้วก็บ้านนี่สวยแบบ บ้านเล็กๆน่ารักอะค่ะบ้านสวนนี่ไม่ต้อง ใหญ่โตหรอกค่ะเพื่อนๆเพราะว่า คือมันได้มากกว่านั้นคือได้ความสุขอะคือเราได้มาอยู่อะ อากาศก็ดีดี นี่ค่ะคุณยายมาอยู่พาคุณยายมาเห็นว่า ลูกหลานอยู่ยังไงเนาะ เพื่อนๆจ๋า นี่ดูสิดูสิ แสงพระอาทิตย์ราดสาดเข้ามาแล้ว สวยจังเลย มันจะต้องออกรสอะไรนะเปรี้ยว
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวาน พอกัดไปแล้ว หอมหอมกินจ้ำกับข้าวเหนียว
ไข่เจียว
ไข่เจียวเจียวโอ้ใช่ใช่กินกับไข่เจียวแซ่บหลายเด้อแล้วก็เก็บได้นานทุกคน ทำเสร็จแล้วเราก็เก็บใส่กระปุก แม่ทำครั้งหนึ่งนี่เรากินได้เป็น <laughs> ได้เป็นเดือน
อาทิตย์อาทิตย์
อาทิตย์เลย สุดๆเริ่มเริ่มละเริ่มละ มาเด้อมาเด้อมากินน้ำพริกมะขาม สูตรอร่อยสูตรเด็ดของยายแม่ก้อยนะคะทุกคน
มีเกลือติดมาไหมนะ
พี่โกกิหยิบเกลือให้คุณยาย นั่นน่ะ พี่กายก็ตื่นแล้วทุกคน มาอัปเดตพาชมบ้านในสวนสวยๆบ้านในสวน ก็จะเรียบง่ายอย่างนี้นะคะทุกคนค่ะ แล้วก็ลงลายด้านนี้เนี่ยเราอยากให้ลง ด้านหลังก็ได้น่ะตามหลักเราจะเดินแต่ด้านหน้าไงทุกคนทำตรงนี้เพิ่มอ่ะอยาก ลงจากห้องครัว ก็สามารถลงมาที่แปลงผักได้เลยไง นี่สวนผัก
เนี่ยถมถมดินตรงนี้แล้วเพราะว่าให้มันเข้ากับ เข้ากับเอศาลาเชื่อมต่อกับศาลาแต่แต่ว่ามันจะมีคลองตรงเนี้ย
มีศาลาไหม อือฮึ
สองคลองเล็กๆเข้าไปหาสวนผักไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรมากก็เลยเอาพื้นที่ขึ้นมา
อืม
อันนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่จะเป็นยาวไปเลยทีนี้
นี่นี่นี่
ยาวไปถึงด้านหลังนาเลย
นี่
ก็จะให้น้ำเชื่อมมาทางนี้
เห็นไหมเห็นไหม
เอาไว้พายเรือไปทางนั้นได้ไปไปรอบ
ได้
รอบคลองได้
นี่ต้นตาลสัญลักษณ์ที่สวนแม่ก้อยนะคะทุกคน
ท่าเรือเราก็จะอยู่ตรงนี้ฝั่งนี้
โอ้มีท่าเรือ นี่ท่าเรือ
แล้วก็พายเรือเล่น
นี
พายเรือรอ่บสวน
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ก้อยให้ดูตรงเนี้ยตรงเนี้ยเห็นไหมเห็นไหม
จริงๆน้ำก็จะท่วมตรงนี้ถ้ามีน้ำขึ้นอีกสักหน่อยนึง
อืม
ตรงนี้จะเป็นเวิ้งนั่น
ทุกคนโอ้ปลาชน เห็นไหมวะ <laughs> หนีมันก็หนีเราไปแล้ว
นี่แล้วก็ปานมาตรงนี้
นี่
เป็นศาลาตรงนี้ครับ
นี่ อะไรนี้
บรรยากาศพายเรือบ้านสวนด้วย
อ่าโอ้โห นิ่งนองนิ่งนองหันมาทางนี้ค่ะทุกคนหันมาทางนี้หันมาทางนี้
ถมดินเชื่อมกับตัวบ้านแล้วก็
นี่นี่ดูดูลายนี้ดูนี่ลายนี้
คลองนี้จะไปสุดหลังนาเลยนู่นอ้อมที่นาเราเลย
อ่า
พายเรือไปได้
นี่ได้
น้ำก็ไม่ลึกหรอกพายเรือได้
ใช่
น้ำประมาณเมตรกว่าๆ
อืมชื่นใจ ชื่นใจมีแหงหลาย ชีวิตเรียบง่าย อยู่แบบ
อยากได้
ธรรมชาติธรรมชาติค่ะทุกคน
บรรยากาศแบบมีมีสวนมีนามีอะไร
อืม
พายเรือจับปลาหาป่ลาได้
นี อืม คือแม่ก้อยโพสต์เราโพสต์ไปใน Facebook ไปในอะไรโอ้เพื่อนๆชอบกันมากเลยวันนี้ก็เลยมาเก็บเป็นภาพวิดีโอ บ้านในสวนบ้านสวนหลังน้อยๆราคาจับต้องได้ นี่
อันนี้เป็นคลองไส้ไก่รอบรอบที่นานะ เราสามารถพายเรือไปหลังนานู่นได้เลย
ตุ๊ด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 
แล้วตอนกลับก็พายกลับมาตรงนี้
เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนคือตรงเนี้ยด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าสวนมันทางไหนเนี่ยด้านหน้าสวนก็จะอยู่อย่างนี้นี่เห็นไหม
อ้อมอ้อมที่สวน
อ่าเดี๋ยวซูมให้เพื่อนๆดูเนี่ยนะก็จะมีรถ ขี่กันไปขี่กันมาอย่างเงี้ยทุกคนไม่เยอะค่ะ น้อยๆอย่างเงี้ยเราก็จะเรียบๆง่ายๆอย่างเงี้ยนี่ด้านหน้าด้านหน้าจริงๆจะเป็นอย่างนี้ด้านในด้านในของเราก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคน ด้านหน้าก็จะเป็นที่จอดรถ อ้าวอรุณสวัสดิ์เช้าที่สดใสค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนๆชม สวยเสมอเลยนะทุกคนนี่ เพื่อนน้อย มันก็เรียกเป็นศาลาน้อยนะแต่ใครมาบอกป๊าด ปันบ้านเลยมันก้อย <laughs> สวยมากใหญ่มากเท่าไหร่เดี๋ยว ราคาศาลาหลังนี้ สามหมื่นห้านะคะทุกคน สวยจังเลย ว้าว ว้าวสวยมากสวยมาก หนึ่งนาทีขอให้เรามีความสุขสูดอากาศที่บริสุทธิ์เต็มที่นะอู้แม่ก้อยว่าโชคดีของชีวิตละทุกคนจริงนะแม่ก้อยขอยืนยันเลย นี่
ออกหลายดอกแล้ว
เห็นนะ ออกได้ดอกแล้วน้องทันตะวันคนสวย นี่ สวยจังเลยทุกคน
เดี๋ยวไปดูทางด้านนู้น
มีน้ำหมอกตอนเช้าด้วยนะคะที่นี่ที่ไหนคะแม่ก้อยที่นี่ชัยภูมิค่ะ มีความเหมือนแบบหนาวหนาวนี่เราเหมือนแบบ
เดี๋ยวให้ดูอีกมุมหนึ่ง
ทางเหนือนิดๆด้วยนะ
ให้ดูอีกมุมหนึ่งครับ
นี่ ว้าว
น้ำพริกเนี่ย
อ่ายายยายทำ
ขาดอะไร
น้ำพริกมะขาม
น้ำพริกมะขามเสร็จแล้วทุกคน
เอาเอาเอามือเอามือเช็ด
นี่แหละนี่
ร้อนนะ
นี่กับข้าวเหนียวนะ
ขาด อืม
อืม ยังไงดี
อืม
ขาดอะไร
ได้ได้เปรี้ยวอยู่แล้วมะขาม
เออ
อืม
แล้วขาดอะไรอีกน้ำตาลอีกไหมเกลืออีกไหม
พอแล้วน้ำตาลพอแล้ว
พอละอืม
เราเคี่ยว แม่ใส่อะไรบ้างเนี่ย
มะขาม ไหนผงชูรสไม่ต้อง
มะขามแล้วแล้วพริกแล้วก็
พริก แล้วก
พริกขี้หนู
็กุ้งแห้ง
เอาในสวนทั้งนั้นเลยมะขามก็เอาในสวน
อืม
ซื้อแต่หมูใช่ไหมแม่
หมูกับกุ้ง
เคี่ยวแบบเตาถ่านเนี่ยหอม
หอมมาก
ใช่ เมื่อกี้ตะกี้ยังว่า
อร่อยนี่ได้ข้าวเหนียวเปิดข้าวเหนียวนี่นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆเนี่ย
อ่ะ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 
เออกินได้ชูเดี๋ยวเพื่อนๆ นี่
อร่อย
มุมด้านหลังค่ะห้องน้ำค่ะเพื่อนๆคือตอนแรกเราทำสวนเสร็จ เราก็ทำห้องน้ำอ่ะเพื่อนๆ <laughs> ห้องน้ำนี่คืออะไรคะเมื่อปีที่แล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่ก้อยมีคลิปทำห้องน้ำอยู่นะน้ำด้านหลังสวน
มีสองห้อง
มีสองห้องค่ะ
หน้าก็จะเป็น สนามเดินเข้ามา นี่ด้านนี้ก็เป็นสวนด้านนี้ก็คือจะปลูกข้าวไง
ใช่ใช่
นี่ครับด้านด้านนาข้าว
ปลูกข้าวทุกปีค่ะทุกคนปลูกข้าวเองเลยแหละ ปลูกข้าวเองเกี่ยวเองค่ะทุกคน
ว่า
ต้นอะไรคะ
ต้นว่า
ต้นลูกหว่าลูกว่าเด้อมาแล้ว ผู้สาวหน่อยผู้สาวหน่อยมาแล้วค่ะนั่นน่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะนี่สาวน้อยจำซนของเรา
ไก่ต้มตุ๋น
นี่ตรงนี้ค่ะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะที่นี่น่ากางเต็นท์มากเลย เอ๊ะ ว้าว
กางเต็นท์กลางตรงนี้ริมสระตรงนี้
ว้าวสวยจังเลย
นั่นบ้านน่ะนั่นศาลาศาลาทางนู้นนี่อีกฝั่งฝั่งนาอันนั้นฝั่งโคก เป็นโคกหนองนา
ไหนมันก็ซูมซูมให้เพื่อนๆดูใกล้ๆด้วยปุ๊บ
อันนั้นสระกลาง
เห็นนะเห็นนะเห็นนะนั่นน่ะพี่ไกด์ พี่โกกิที่คุณยายตำมะขามเนี่ยอยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงนี้เรามาอยู่อีกฝั่งหนึ่งค่ะทุกคน นี่ เห็นไหมคะ ฝั่งหนึ่งเลย อ่าน้องกิ้วเนี่ยไปไปชี้ให้เพื่อนๆดูที่สระกลางเราอยู่ตรงไหน นี่ สาวหน่อยนะ น้องกิ้วตื่นตั้งแต่ตอนไหนแล้วบอกเพื่อนๆสิ ตอนเช้าหรือเปล่า เท่าเหรียญ อืมเท่าเหรียญห้าเหรียญสิบก็
เหรียญห้า เนี่ยด้านเนี้ย
ควรจะห่อเป็นอย่างยิ่งค่ะทุกคน นี่เดี๋ยวดูดูดู ที่สวนของที่ปลูกข้าว ปลูกข้าวนะภาษาอีสานปลูกข้าวเหมือนกันค่ะทุกคนค่ะ ว้าว นี่เพื่อนคอมเมนต์ถามเยอะแม่ก้อยขาที่เท่าไหร่คะแม่ก้อยขาแปดไร่ค่ะเพื่อน ที่น้อยๆพอกระจุ่มกระจิ๋มนะคะพอดูแลกันได้ค่ะ เราดูแลอยู่กันแบบครอบครัวนะคะเพื่อนๆค่ะคือจะทำสวนน่ะแม่ก้อยแนะนำว่า เราควรตอบโจทย์ <laughs> ของเราก่อนนะเรามีความสุขเพื่อนๆก็สามารถ คือเราต้องอิ่มอกอิ่มใจก่อนนะเราถึงจะไปแบบว่าเอออยากจะไปต่อยอดเป็นธุรกิจอะไรเนาะเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆทำ ตอบโจทย์เราก่อนมีความสุขของตัวเองก่อนนะคะทุกคน นี่เราต้องสุขก่อนค่ะทุกคนเราถึงจะช่วยเหลือคนอื่นได้นะ นี่ <laughs> บ้านอยู่ตรงนู้นทุกคน บ้านน้อยๆในสวนจ้า น้องกิ้ว <laughs> อุ้ยเลยเลยเลย นี่ตรงนี้ก็เดินขึ้นเนินนะคะเป็นทางขึ้นแล้วก็ทางลงทางเข้าสวนก็จะ ทางขึ้นมีทางขึ้นทางนู้นนะคะแล้วก็ทางลงทางนี้ฟรีบนี่ เข้าได้สองทางค่ะเพื่อนๆ ว้าว เห็นดูลายนี้ลายนี้เรายังไม่เคยเห็น บ้านน้อยๆในสวนแม่ก้อยลายนี้นี่ นี่ มาทางนี้แล้วทุกคน แล้วก็มาที่บ้านสวนเราเลย เก็บบรรยากาศที่สวนที่นาสดๆให้เพื่อนๆดู <laughs> คุณยายจะเต้นไก่ <laughs> ดีใจอ่ะเพื่อนๆจ๋าคุณยายมาแล้วคุณยายมาอยู่กับลูกกับหลานนะคะ ตามหลักคุณยายก็อยู่ที่โคราชค่ะเพื่อนๆจ๋าอยากให้ยายมาเห็น บรรยากาศอยู่ในสวนอยู่ในบ้านนะคะ อยู่ที่เงียบๆอย่างนี้แล้วค่ะทุกคน ความสุขเพียงน้อยนิดเนาะขอให้แบบเติมเต็มหัวใจค่ะเพื่อนๆจ๋า แค่นี้เราก็แบบอืมอิ่มใจเนาะทั้งชีวิต ทั้งชีวิตก็อยากได้อย่างนี้เลยทุกคน นี่ตอนนี้ก็เจ็ดโมงสามสิบแปดนาทีแล้วค่ะทุกคน โอ้ ก็เตรียมกินข้าวเช้ากันแล้วค่ะทุกคน นี่ ม่วนหลายเด้อ กินข้าวแซ่บๆนำกันตอนเช้าๆจ้า โอเคค่ะทุกคนมาขึ้นเฮือนกันนะมากินข้าวกันจ้า ว้าวมาแล้วมาแล้วอาหารคุณยายมาแล้วค่ะ โอ้ ดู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 แม่ก้อยกินข้าวซะก่อนทุกคนดูวิวกินข้าวของเราซะก่อน โอ้กินข้าวท่ามกลางแสงแดดอ่อนๆนะคะ แล้วก็ น้ำที่อยู่ด้านหน้าของบ้านค่ะเพื่อนๆโอ้โหโอ้โหท้องฟ้าก็สดใสมากๆดู ตื่นตื่นสายไม่ได้เลยเด็กๆเนี่ยวิวข้างนอกสวนดีมากค่ะทุกคน เนี่ย อืม เป็นข้าวเช้าที่อร่อยนะเพื่อนๆจ๋า มีด้านหลังด้านหลัง ก็มีน้องต้นตาล ต้อนรับเพื่อนๆอย่างนี้เลย ตอนเช้าก็จะมีรถไม่เยอะค่ะขี่มอเตอร์ไซค์รถอีต๊อกอีแตนเข้าไป ไปโคกไปนากันนะคะทุกคน นี่มาดู โอ้ เสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะทุกคน อ่าโอ้โห มาเลยกินได้เลยค่ะทุกคน โอ้โหกินแล้วกินแล้ว อือหือ ไงคุณพ่อขา
อืมชอบ
ชอบ
ชอบนำ้พริกมะขาม
ชอบนำ้พริกมะขามนะเดี๋ยว ค่อยๆจ้ำให้เพื่อนๆดู อืมคุณยายทำแล้วอะอร่อยมากเลย อื
ไข่เจียวอะไรอ่ะ
ม แซ่บหลายแซ่บหลาย
ไข่เจียว ไข่เจียวหมูสับ
อ๋อของโปรด
โอ้โหไข่เจียวหมูสับกับนำ้พริกมะขามอร่อยสุดๆอร่อยสุดๆเลย อืม อืมเดี๋ยวนะ อืม นี่ให้คุณยายกิน อ่าขอบคุณคุณแม่มากเลยค่ะอาหารมื้อนี้ แหมไม่ได้แม่ไม่ได้กินนะเนี่ย <laughs> เป็นไงคะแม่ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่ดีวะ
เท่าไหร่ดีแต่แต่แต่ได้กินกับลูกกับหลานอร่อยกว่าใช่ไหมแม่
ใช่
<laughs> ใช่
อาหารอร่อยไม่อร่อยไม่ได้กินพร้อมหน้าพร้อมตา
ทุกคน พ่อพ่อแม่นะแบบอยากจะกินข้าวกับเรานะทุกคนอันนี้อันนี้คือความจริงเลยทุกคน อร่อยกว่าอาหารก็คือได้กินข้าวกับลูกกับหลานมานะคะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะแม่ก้อยมาถ่ายเรียวๆสดๆให้เพื่อนๆอยู่ใน YouTube และ
ข้าวเหนียว
Facebook นะคะรับชมกินอะไรกันคุณพ่อ
ข้าวเหนียวนี่ต้องกิน
ต้อง
ข้าวเหนียวนี่ต้องเอามือ
ต้องปั้น
เอามือปั้นเด้อ
กิน ถึงจะอร่อย
ไม่งั้นไม่ใช่ของแท้
ใช่
ไม่ใช่ <laughs> นายใช่
แต่แต่เราล้างมือให้สะอาดแล้วนะ
เราจะบอกว่าเมนูนี้เราดีใจมากๆคุณยายทำนำ้พริกมะขามให้เรากินค่ะทุกคนกับ
อืม
ไข่ไข่เจียวหมูสับ
เจียวหมูสับ
อือดูซะก่อน เขาบอกว่านี่คุณยายใครใครทำใครทำต้องดูคุณยายจ้ะนี่แม่ของแม่ก้อยทำเองค่ะทุกคน อาหารที่อร่อยที่สุดในโลกปลาร้าบอง <laughs> นี่นี่แต่เมนูนี้เมนูนี้ ว้าวน่ากินมาก โอ้โห ทุกคนให้คะแนนดิ ว่านำ้พริกมะขามคุณยายอร่อยขนาดไหน อือหือ
ต้องถามกี่
ต้องถามกี่นะนะคะ อือหือ อืม
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากค่ะ เป็นยังไงนำ้พริกมะขามเป็นรสชาติยังไงบอกเพื่อนๆที่พี่โกกิเป็นแบบว่า
เปรี้ยวๆหวาน
เปรี้ยว หวาน
นัวนัว
นัวนัวเผ็ดไหมเผ็ดไหม
อืมไม่ค่อยค่ะ
แต่ที่แน่ๆว่าเด็กเด็กน่าจะทานได้ไหมบอกเพื่อนๆที่เอฟบอก เอฟ ซี ที่
ทานได้
ทานได้แน่นอนเพราะว่าอร่อยเนาะพอดีเนาะไม่เผ็ดแหลมไม่ไม่ไม่เผ็ดทรมานนะคะทุกคนอร่อยอ่ะดูดูดูพี่ไก่ให้คุณยายกี่คะแนนนี่ดูซะก่อนน้องกิ๋วอร่อยมากอือหือ
ต้องกินกันได้เกี่ยวไข่
กินอะไรกันกินกับไข่พอดีเนาะเข้ากันมากเลยค่ะทุกคนเมนูเนี้ย อือหือ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน ข้าวเหนียวเราก็นึ่งเอง มะขามในสวนนะคะ แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอค่ะ บ้านน้อยๆในสวนนะคะ กับชีวิตที่เรียบง่ายนะคะ พาเพื่อนกินนำ้พริกมะขามอ่อนนะคะ <laughs> ตอนเช้าด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะทุกคนขอให้มีความสุขนะคะ คิดสิ่งใดสมปรารถนานะคะ อยากมีบ้านน้อยในสวน ขอให้ทุกท่านนะคะ ได้ดังสมปรารถนาเร็ววันเร็วคืนกันทุกคนเลยนะคะ บ๊ายบาย ไปก่อนค่ะทุกคน โอ้บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน <laughs>